น้องณดลลูกชายกบสุวนันท์ตัดผมเปิดเทอมลุคใหม่หล่ออปป้ามาก น้องณดลลูกชายหัวแก้วหัวแหวนของกบสุวนันท์ล่าสุดตัดผมในช่วงเปิดเทอมลุคใหม่หล่ออปป้ามากลูกป้าป้าใจละลายละลาย เป็นคู่รักที่เรียกได้ว่าอมตะจริงๆสำหรับกบสุวนันท์ปุณกันแต่งงานบรูคดนุพรปุณกัน อดีตดารานักแสดงที่ผันตัวไปเป็นนักการเมืองหลังจากที่คบหาดูใจกันมานานกว่า 10 ปี และได้มีลูกด้วยกันทั้งหมด2 คนได้แก่น้องณดาและน้องณดล และต้องบอกเลยว่าน้องณดาน้องณดลลูกสาวลูกชายกบสุวนันท์บรูคดนุพลนั้นโตแล้วก็ยิ่งหน้าตาตามรอยคุณพ่อคุณแม่มาติดติดล่าสุดคุณแม่กบมีการโพสต์ภาพเปรียบเทียบน้องณดลช่วงก่อนและหลังตัดผมเตรียมพร้อมเปิดเทอมไปโรงเรียน โดยทรงผมก่อนตัดจะมีความยาวถึงต้นคอและมีหน้าม้าฟูฟูจนแม่กบเรียกอย่างเอ็นดูว่าสิงโต ส่วนทรงหลังตัดเรียบร้อยยังคงมีหน้าม้าเหมือนเดิมเพิ่มเติมคือส่วนด้านข้างและด้านหลังสั้นเกรียน แค่ปรับทรงผมลุคก็เปลี่ยนไปเลย ทำเอาพี่ๆชาวเน็ตแห่ชมไม่พักว่าน้องณดลหล่อมาก ดูโตเป็นหนุ่มขึ้นนิดหนึ่ง